สวัสดีครับ ผม Boonja ครับ จากคลิปที่ผ่านมา ผมได้อัปเดตโน้ตบุ๊กเพิ่มแรมจาก 4 กิกเป็น 16 กิก ก็ยังเร็วไม่พอ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เป็น SSD เพิ่มความเร็วขึ้นไปอีก ด้วยวิธีการโคลนนิ่งโปรแกรม Macrium Reflect โปรแกรมฟรี แล้วก็มารวม partition ด้วยโปรแกรม Mini Tool Partition Wizard สองโปรแกรมเนี่ยจะมีประโยชน์มาก มันสามารถทำให้เราใช้งานได้รวดเร็วขึ้น แล้วก็ไม่ต้องลง Windows ใหม่ด้วย เครื่องเก่ามีอะไรโปรแกรมอะไรบ้างที่เราลงหน้าเดสก์ท็อปทุกอย่างเหมือนเดิม โดยไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็มาดูว่าสรุปแล้วผมทำไปเท่าไหร่ แพงไม่แพง แต่คิดว่าคงถูกมาก คงมีประโยชน์กับผู้ปกครองที่ต้องการหาโน้ตบุ๊กเล็กๆให้ลูกหลานใช้ หรือว่าคนทำงานมาทำงาน work from home ที่บ้าน โอเคครับ มาดูกันเลยครับ
ปิดโน้ตบุ๊ก ถอดสายชาร์จ ถอดแบตออก เพื่อป้องกันไฟกระชากทำให้ SSD เสีย เสียบ SSD card เข้ากับช่อง SATA ให้แน่น สายอีกข้างเสียบเข้าช่อง USB เสร็จแล้วใส่แบตเข้าที่เดิม เปิดโน้ตบุ๊ก เปิด This PC จะเห็นไดรฟ์ C ไดรฟ์ D แล้วก็ CD-ROM แต่ไม่เห็น SSD ไปที่ Windows คลิกขวา เลือก Disk Management หน้าต่างจะเด้งขึ้นมาบอกว่ามีไดรฟ์ใหม่เพิ่มขึ้นมากดโอเค จะเห็นพื้นที่ว่าง Unallocate และแถบด้านบนเป็นสีดำ เลือกพื้นที่ว่างคลิกขวาเลือก New Simple Volume กด Next เลือกพื้นที่ทั้งหมดกด Next โปรแกรมจะเลือกตั้งชื่อให้ว่าเป็นไดรฟ์ E กด Next เปลี่ยนชื่อเป็น SSD 1 เพื่อให้เราจำได้ง่ายขึ้น แล้วกด Next กด Finish เครื่องก็จะเริ่ม Format เพื่อให้พร้อมใช้งาน เสร็จแล้วเครื่องจะแสดงชื่อที่เราตั้งไว้ พื้นที่เป็น Healthy แถบด้านบนก็จะเป็นสีน้ำเงิน ไดรฟ์ E ก็จะขึ้นมาโชว์บนหน้า This PC เรียบร้อย ปิดหน้าต่าง ไปที่ Chrome พิมพ์คำว่า macriumreflect.com เลือกตัวบนสุด เป็นโปรแกรมโคลนนิ่งที่ทดลองใช้ได้ฟรี 30 วัน แต่ว่าเราต้องล็อกอินด้วย Gmail ของเรา ทำตามขั้นตอนแล้วเขาจะส่งรหัสพินมาให้เรากรอกเพื่อดาวน์โหลด เปิดโปรแกรม Macrium Reflect ขึ้นมา จะเห็นหน้าตาของโปรแกรม เห็นแถบเครื่องมือต่างๆ เห็นฮาร์ดดิสก์ต้นทางอยู่ด้านบน และ SSD ฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่อยู่ด้านล่าง จะเห็นเครื่องหมาย Windows อยู่ในช่องที่ 1 System C ช่องที่ 2 None เป็นส่วนที่ถูกซ่อนอยู่ในไดรฟ์ C เป็นชุดปฏิบัติการของ Windows ทั้งหมด ที่ถูกสร้างตอนลงโปรแกรม Windows ช่องที่ 3 เป็นไดรฟ์ D ที่เก็บข้อมูล จะเห็นติ๊กถูกที่ด้านล่างของทุกช่อง แสดงว่าจะโคลนทั้งลูก ไปที่ Clone This Disk คลิกหนึ่งครั้ง จะขึ้นหน้าต่างใหม่ ด้านซ้ายบนเขียนว่า Source หมายถึงไดรฟ์ C เป็นไดรฟ์ต้นทาง ด้านล่างซ้ายเขียนว่า Destination ส่วนของไดรฟ์ปลายทาง คลิกที่ Select a disk to clone to Disk ก็จะเด้งขึ้นมา ถ้าในเครื่องมีหลายดิสก์ต้องเลือกดิสก์ปลายทางให้ถูก แต่ของผมมีแค่ 2 ดิสก์ คลิกที่ดิสก์ก็จะเลือกขึ้นมา แล้วกด Next แต่ผมขอย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ เพราะผมต้องการโคลนเฉพาะไดรฟ์ C ส่วนไดรฟ์ D ที่เก็บไฟล์งานผมจะแยกไป SSD อีกลูก ไปติ๊กเครื่องหมายถูกที่ไดรฟ์ D ออก แล้วทำตามขั้นตอนต่อไป จะเห็นว่าเครื่องหมายถูกที่ไดรฟ์ D ถูกเอาออกไปแล้ว แล้วเลือกไดรฟ์ขึ้นมาแล้วกด Next กด Next อีกครั้ง ก็จะมีข้อมูลที่เราเลือกขึ้นมาให้อ่าน แต่ถ้าไม่อ่านก็กด Finish กดโอเค จะขึ้นหน้าต่างถามแน่ใจที่จะเขียนข้อมูลทับในดิสก์ ติ๊กถูกไม่ต้องถามอีกแล้วกด Continue โปรแกรมก็จะเริ่มทำการโคลน ช้าเร็วอยู่ที่ความเร็วเครื่อง และมีข้อมูลมากแค่ไหน ต้องใช้เวลามากพอสมควร ผมจะข้ามไปตอนเสร็จเลย ใช้เวลาไป 34 นาที กดโอเค กด Close กดปิดโปรแกรม เครื่องจะโชว์ไดรฟ์ E ที่เราโคลนมา เปิดไดรฟ์ C แล้วมาเทียบกัน จะเห็นได้ว่าขึ้นมา 11 ไอเทมเท่ากัน แสดงว่าโคลนมาได้ทั้งหมด ทดลองเปิดโปรแกรมไฟล์ทั้งสองไดรฟ์ดูว่ามาครบหรือไม่ มี 37 ไอเทมเท่ากัน เลื่อนดูว่ามีโปรแกรมเหมือนกันทุกอย่างหรือไม่ ดูแล้วเท่ากันก็ปิดหน้าต่างทั้งคู่ เปิด This PC
จะเห็นได้ว่าไดรฟ์ C กับไดรฟ์ E มีขนาดเท่ากัน ไปที่ Windows คลิกขวาเลือก Disk Management จะเห็นว่าทั้งสองช่องมีข้อมูล 544 เมกะไบต์กับ 134 กิกะไบต์ที่เท่ากัน ส่วนช่องที่ 3 Partition Allocate พื้นที่ว่างอยู่ 130 กิกะไบต์ ผมต้องการเอาไปรวมกับไดรฟ์ C ให้เป็นก้อนเดียวกัน
ไปที่ Chrome พิมพ์คำว่า Mini Tool Partition Wizard เป็นโปรแกรมจัดการย่อขยายรวม Partition ต่างๆ ที่ดาวน์โหลดฟรี เลือกบนสุดแล้วเปิด เลือกผู้ใช้ตามบ้าน เลือกตัวช่วยสร้าง Partition ฟรี แล้วโหลดตามขั้นตอน โหลดเสร็จแล้วเปิดโปรแกรมขึ้นมา จะเห็นไดรฟ์ E มีพื้นที่ 135 จิกะไบต์ ส่วนด้านขวา Partition Allocate มีพื้นที่ว่าง 310 จิกะไบต์ ไปที่ไดรฟ์ E คลิกขวาแล้วเลือก Extend จะมีหน้าต่างขึ้นมามีพื้นที่ Allocate 310 จิกะไบต์ มีขนาดตรงกับไดรฟ์ E ของเรา กดโอเค โปรแกรมจะย้าย 310 จิกะไบต์มาที่ไดรฟ์ E ของเราครึ่งหนึ่ง แต่ผมต้องการทั้งหมดรวมเป็นไดรฟ์ E ก้อนเดียว คลิกขวาอีกครั้งเลือก Extend แล้วไปที่สไลด์บาร์ตรงกลางคลิกค้างไว้เลื่อนไปทางขวาให้สุดเป็นการเลือกพื้นที่ทั้งหมด กดโอเค พื้นที่ Allocate ทั้งหมดก็จะรวมกับไดรฟ์ E เป็นก้อนเดียวกัน เสร็จแล้วกด Apply ที่มุมล่างซ้าย กดโอเค โปรแกรมก็จะรวม Partition ให้เรา โอเคอีกครั้งแล้วกด Yes ออกจากโปรแกรม ไปที่ Windows คลิกขวาเลือก Disk Management จะเห็นได้ว่าที่ไดรฟ์ E มีพื้นที่ทั้งหมด 446 กิกะไบต์ ปิดทั้งหมด shutdown เอาแบตออก แล้วเปลี่ยน SSD ลูกใหม่ เพื่อทำเป็น SSD ข้อมูล Data เปลี่ยน SSD เสร็จแล้วก็เปิดเครื่องไปที่ Disk Management Format SSD ลูกใหม่ ตั้งชื่อเป็น SSD Data 1 เปิด This PC เปิดไดรฟ์ E แล้วเปิดไดรฟ์ D เลือก Select All ด้านขวาบน ลากไฟล์ทั้งหมดมาที่ไดรฟ์ E มีข้อมูลทั้งหมด 5,268 ไอเทม คงใช้เวลาหลายชั่วโมง รอจนเสร็จแล้วก็shutdown ปิดเครื่อง แล้วทำการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เป็น SSD ที่ตัวเครื่อง ถอดแบตออก ถอดฝาปิดฮาร์ดดิสก์ ขันน็อตทั้งสองตัวออก สไลด์ฮาร์ดดิสก์ออกด้านขวา ค่อยๆยกฮาร์ดดิสก์ออก ไขน็อต4ตัวถอดแป้นยึดฮาร์ดดิสก์ออก วาง SSD ลูกใหม่ เข้ากับแป้นฮาร์ดดิสก์ลูกเดิม ขันน็อตให้แน่น วาง SSD ลูกใหม่เข้าช่องเดิม แล้วสไลด์ไปทางซ้ายให้แน่น เสร็จแล้วปิดฝาช่องฮาร์ดดิสก์ ขันน็อตให้แน่นทั้งสองตัว ส่วนฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าก็เก็บไว้เป็นฮาร์ดดิสก์สำรองเผื่อถ้าโน้ตบุ๊กเราโดนไวรัสจะได้นำกลับมาใช้ได้ กึ่งกลางของช่อง CD ค่อนมาทางด้านในจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งให้ถอดน็อตออก แล้วสามารถดึง CD ออกได้ วัดความหนาของถาด DVD 9.5 มิลลิเมตร ถาดแปลง DVD เป็น SATA 2.5 นิ้วมี 3 ขนาด 9 มิลลิเมตร 9.5 มิลลิเมตร และ 12.7 มิลลิเมตร เลือกตามขนาดที่เราวัดได้ ถอดน็อตขายึด DVD 2 ตัว แล้วนำขายึด DVD จากตัวเดิมไปใส่ในถาดแปลง DVD ตัวใหม่ สังเกตที่พอร์ต SATA แล้วนำ SSD ตัวใหม่เสียบให้ตรงช่องและแน่น แล้วพลิกด้านล่างขึ้นมายึดน็อตทั้ง 4 ตัวให้แน่น ถอดฝาครอบ DVD ตัวเก่า ค่อยๆดึงออกด้วยการงัดเบาๆ แล้วนำไปใส่เข้ากับถาด DVD ตัวใหม่ ดูให้ขาล็อกตรงกัน แล้วกดให้แน่น ดังคลิก ต่อจากนั้นนำถาด DVD ตัวใหม่ใส่เข้าช่อง DVD ค่อยๆดันให้สุด แล้วขันน็อตกลับเข้าที่ให้แน่น เสร็จแล้วประกอบแบตกลับเข้าที่เดิม จับเวลาบูตเครื่องหลังอัปเกรดแล้ว หน้าต่างซ้ายแสดงเวลาก่อนอัปเกรด หน้าต่างขวาแสดงเวลาหลังอัปเกรดแรมเป็น 16 กิก หน้าจอใหญ่แสดงเวลาหลังเปลี่ยนเป็น SSD หลังอัปเกรดเป็น SSD 2 ลูก แรม 16 กิก บูตเครื่องใช้เวลา 25 วิ หลังจากเปลี่ยนเป็น SSD แล้ว หน้าเดสก์ท็อปและไอคอนโปรแกรมต่างๆ ที่เราเคยลงไว้เหมือนฮาร์ดดิสก์ลูกเดิมทุกอย่างเลย เปิดที่ This PC จะเห็นที่ไดรฟ์ C มี 476 กิกะไบต์ และไดรฟ์ D มี 283 กิกะไบต์ ที่เห็นความจุ SSD ไม่เต็มก็เพราะว่าบางส่วนที่หายไปถูกใช้ในการเก็บข้อมูลที่ Windows สร้างขึ้น และซ่อนอยู่ใน Partition ที่ไม่แสดงให้เราเห็น เปิดไดรฟ์ C และ D ดูว่าโปรแกรมที่เราโคลนมามีหรือไม่ ลองเปิดโปรแกรมตัดต่อดู เพราะต้องใช้พื้นที่หลายจิกะไบต์มากในการตัดต่อวิดีโอ ฮาร์ดดิสก์ลูกเก่ากว่าจะเปิดได้ต้องใช้เวลานานมากกว่าจะทำงานได้ หรือเปิด YouTube ดูก็ได้ เพราะต้องใช้พื้นที่ในการดาวน์โหลดข้อมูลวิดีโอค่อนข้างมาก เร็วขึ้นหลายเท่า เท่านี้ก็พร้อมใช้งาน
ครับก็ไม่ยากนะฮะ โน้ตบุ๊กตัวนี้ผมซื้อมือสองของญี่ปุ่น ก็ประมาณไม่เกิน 4,000 บาท มีถูกกว่านี้ ส่วน SSD เนี่ย อยู่ที่เกรด ถูกๆก็บาทกว่าๆต่อกิก ถ้าแพงขึ้นมาหน่อยก็2 บาทกว่า 3 บาทประมาณนี้ ของผมตัวเนี้ย500 กว่ากิก ลูกหนึ่งก็ตกประมาณพันต้นๆ แล้วก็อีกลูกหนึ่ง200 กว่ากิกก็ประมาณ 700-800 แต่ถ้าเตาถูกกว่านี้ก็มี บางยี่ห้อมันก็ถูกกว่านี้เยอะ บางทีก็มีมือสองยังมีเลย เอาละครับ แค่นี้มันก็ทำให้ผมตัดต่อวิดีโอได้เร็วขึ้น จากเคยบูตเครื่องใช้เวลาเกือบ 4 นาที 5 นาที ตอนนี้เหลือ 25 วิ เร็วขึ้นเยอะ คุ้มค่ากับการลงทุนครับ สำหรับซื้อให้เด็กนักเรียนหรือว่าใช้เองที่บ้าน เสียอย่างเดียวแค่นั้นเอง คอมมันรุ่นเก่าไม่สวย หนาๆเถอะทะหนักหน่อย แต่ก็ใช้งานได้ดี เหมือนกับราคาโน้ตบุ๊ก หมื่นสองหมื่นอะเทียบได้ ความเร็วเร็วมาก โอเคครับ มีอะไรก็สนใจก็สอบถามเข้ามา หรือว่าอยากให้แนะนำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามา โอเคครับ ขอบคุณครับที่ดูจนจบ สวัสดีครับ